بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يتولى الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในตอนที่ 9 ด้วยการนำหนังสือที่มีชื่อว่าตะซีมุนอิน การเทิดทูนความรู้ของท่านเชคซอเลห์บินอับดุลลาห์อัลอุซัยมีฮะฟิซะฮุลลอฮ์ ก็หนังสือตำราเล่มนี้เป็นหนังสือตำราที่ท่านนั้นได้จัดอบรมวิชาการณ นครมะดีนะห์ในมัสยิดของท่านนบี ก็วันนี้เราจะมาเข้าสู่ในกฎเกณฑ์ที่ 9 นั่นก็คืออัศศอบรูฟิลอิลมีตะฮัมมุลันวะอาดาอัน การอดทนแสวงหาความรู้ ด้วยการทะเยอทะยานและการบากบั่นเสียสละ ท่านเชคได้พูดถึง ใน หลักเกณฑ์ของการแสวงหาความรู้ในเรื่องของหลักการศาสนาหนึ่งใน สิ่งที่จะต้องอาศัยนั่นก็คือความอดทน ความอดทนเพราะทุกสิ่งที่มันอยู่ในหลักการศาสนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ปฏิบัติ คุณงามความดีต่างๆหรือคำสั่งใช้ที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดจนในเรื่องของการออกห่างในเรื่องของการคำสั่งห้าม แล้วก็ในเรื่องของการกำหนดสภาวะที่พระองค์ทรงกำหนดสิ่งเหล่านี้จะต้องอาศัยในเรื่องของการอดทนการอดกั้น นี่คือคุณลักษณะหนึ่ง ของผู้ศรัทธาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่จะแสวงหาวิชาความรู้เขาจะต้องมีคุณลักษณะเหล่านี้ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่ได้มาเว้นแต่ ด้วยการอดทนการอดกั้น และสิ่งที่ นักเรียน ที่จะแสวงหาในเรื่องของความรู้การศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนา ชีวิตของมนุษย์เนี่ยหรือชีวิตของผู้ที่แสวงหาความรู้เนี่ยเขาจะต้องอดทน เขาจะต้องแบกรับ ความยากลำบากเพื่อได้มาถึง ตำแหน่งที่สูงส่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยกย่อง ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยกับการอดทนนั่นแหละ คุณลักษณะหนึ่งนั่นก็คือจะต้องอดทนวันมุซอบะเราะห์อดทนแล้วก็เผชิญกับความยากลำบาก อดทนและเผชิญกับความยากลำบากสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ให้เรานั้นมีคุณลักษณะสองอย่างนั่นก็คืออัศศอบรุวัลมุซอบะเราะห์อดทนและก็เผชิญกับความยากลำบาก ลีตะฮซีลีอัศลินอีมานเพื่อที่จะได้มาถึงแก่นแท้ของการให้เอกภาพแก่นแท้ของ ในเรื่องของหลักความเชื่อต่างๆการศรัทธานี่จะต้องอาศัยในเรื่องของการอดทนบางช่วงเวลา และบางช่วงเวลาเพื่อที่จะได้มาซึ่งอะไรทำให้อีมานของเรานั้น มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเป็นการเติมเต็มในแต่ละช่วงเวลาด้วยกับการอดทนดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานุสบิรุวะซอบิรุโอบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายจงอดทน พวกท่านทั้งหลายจงอดทนและจะต้อง อดกั้นเผชิญกับสิ่งที่มันยากลำบาก จะต้องบากบั่น จะต้องประสบพบเจอกับสิ่งที่มันยากลำบาก นี่คือแนวทางของการที่บุคคลหนึ่งแสวงหาวิชาความรู้ อยู่ใน โองการซูเราะตุอาลาอิมรอนโองการที่200และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอีกว่า ฮุวัสบิรนัฟซะกะมะอัลลซีนยะดะอูนะร็อบบะฮุมบิลฆอดาติวัลอาชียยูรีดูนะวะจฮะ อัลลอฮฺได้กล่าวว่า จงอดทนตัวของท่านพร้อมกับบรรดาผู้ที่อะไร ผู้ที่วิงวอนขอต่อผู้อภิบาลของพวกเขายะดะอูนะร็อบบะฮุมบิลฆอดาติวัลอาชียยูรีดูนะวะจฮะ จะต้องอดทนพร้อมกับบรรดาผู้ที่พวกเขาวิงวอนขอต่อผู้อภิบาลของเขา ทั้งเช้าและ เย็น ยูรีดูนะวะจฮะพวกเขาเหล่านี้เนี่ย มีความแสวงหาต้องการที่จะแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ ต้องการที่จะแสวงหาการตอบแทนจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในซูเราะตุลกะฮฟีโองการที่28ท่านยะฮยาบินอบีกะซีรท่านได้กล่าวในตัฟซีรของท่าน ได้พูดถึงโองการนี้ท่านได้กล่าวว่าฮิยะมาญาลิซุลฟิกฮิ คือการอดทน ในสถานที่ วงศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนาคือการอดทนอดกั้น บากบั่นกับความยากลำบากในการแสวงหาในการแสวงหาในการศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนาคือการนั่ง รับความรู้จากบรรดานักวิชาการหรือบรรดาผู้รู้นั่นเอง และท่านได้กล่าวว่าวะลายุฮัศซันอะฮัดุนอัลอิลมะอิลลาบิศศอบริ และจะไม่มีทางที่จะได้รับความรู้ ไม่มีทางที่จะได้รับความรู้เว้นแต่จะต้องผ่านกระบวนการอดทนอดกลั้น และท่านยะฮยา อิบนุกะซีร ท่านได้กล่าวอีกว่าลายุสตะตออุนอิลมุบิรอฮะตินยิสมิ ความรู้จะไม่ถูกแลก ความรู้นั้นจะไม่ถูกแลกมาด้วยความสะดวกสบาย หมายถึงว่าความรู้จะไม่ได้มาอันเนื่องมาจากการนั่งงอมืองอเท้า บุคคลหนึ่งจะต้องอดทนจะต้องบากบั่นจะต้องอดกลั้นกับความรู้ เพราะความรู้นั้นไม่ใช่ถูกประทานลงมาแล้วก็ได้เลยเขาจะต้องเดินทางเขาจะต้องอดทนเขาจะต้อง เดินทางออกจากบ้าน บางคนอาจจะถึงขั้นเสียสละทั้งชีวิตของเขาเพื่อที่จะแสวงหาความรู้ บางคนอาจจะทิ้งบ้านเกิด เนื่องจากจะต้องเดินทางไปศึกษาหาวิชาความรู้ดังนั้น คนที่จะได้รับความรู้ที่แท้จริงจะต้องผ่านกระบวนการอดทน และใครที่อดทนเขาก็จะออกจากอะไร ห่วงโซ่ของความไม่รู้ เขาจะออกจากกับดักของความไม่รู้ มีคำพูดของท่านอันอัสมาอีท่านได้กล่าวดีมากท่านได้กล่าวว่ายังไงมันลัมยะฮตะมินซุลลัตตะลีมซาอะตันบะกิยาฟีซุลลิลญะฮลิอะบะดา ใครที่ไม่ได้ลิ้มรสของความยากลำบากความเหนื่อยล้าในการแสวงหาความรู้ ชั่วเวลาหนึ่ง เขาจะจมปักอยู่ในความโง่เขลาจนวันตาย นี่คือคำพูดของบรรดานักวิชาการ วะบิฮิตุตรกูลัซซะตุลอิลมีและด้วยกับ การอดทน ด้วยกับการอดกลั้นในการแสวงหา วิชาความรู้จะได้มาซึ่งความอร่อย บางคนเนี่ยศึกษาความรู้เนี่ยบางคนอ่านหนังสือ บางคนนั่ง รับความรู้จากบรรดานักวิชาการเนี่ยมันคือการพักผ่อน เหมือนกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวแก่ท่านบิลาลบอกว่าอาริฮนาบิฮายาบิลาล ท่านนบีได้กล่าวกับท่านบิลาลว่าจงอาซานเถิด เพราะเราจะ ทำให้จิตใจของเรานั้นมีความสบายด้วยกับการละหมาด บางครั้งเนี่ย บางคนเลือกที่จะ อะไรเลือกที่จะศึกษาหาวิชาความรู้ในช่วงเวลาปิดเทอมเหมือนเพื่อนของผมบางท่าน ที่อยู่ในประเทศคูเวต บางท่านเขาแจ้งมาว่าผมเนี่ยต้องการที่จะเดินทางไปศึกษาความรู้ที่ มัสยิดของท่านนบีในช่วงปิดเทอม บางคนถึงขนาดนั้นยอมเสียสละในช่วงเวลาในการผิดภาคเรียนเพื่อที่จะเดินทางไปศึกษาไปพบปะบรรดาคณาจารย์ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นดังนั้นการศึกษาหาวิชาความรู้เนี่ยเขาจะต้องแลกมาด้วยกับความยากลำบากใครก็ตามที่ไม่เสียสละช่วงเวลาชีวิตของเขา ในการแสวงหาวิชาความรู้ ความโง่เขาก็จะติดตัวเขาจนกระทั่งจนวันตาย ประการต่อมา บรรดาซะลัฟเนี่ย ได้พูดในทำนอง อย่างนี้เนี่ยเยอะมาก อย่างเช่นบรรดาซะลัฟได้กล่าวว่ามันลัมยะฮตะมินอาลามัตตะลีมลัมยะซุกลัซซะตันอิลมีใครก็ตามที่ไม่ได้ ประสบพบเจอกับความเหน็ดเหนื่อยความลำบากในเรื่องของการแสวงหาความรู้ ในการถ่ายทอดความรู้ลัมยะซุกลัซซะตันอิลมีเขาจะไม่ได้รับกลิ่นอายของความรู้ เขาก็จะไม่ได้รับกลิ่นอายของความรู้นั่นเอง ดังนั้นความรู้เนี่ย มีบรรดานักวิชาการหลายท่าน เขาเปรียบเปยความรู้ว่ามันลัมยัรกะบินมาซออิบ ลัมยะนันอัรรอกออิบ ใครก็ตามที่ไม่เคยประสบกับความยากลำบาก เขาก็จะไม่มีวันที่จะได้รับสิ่งที่ตนเองนั้นปรารถนา ดังนั้น ใครต้องการปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยเขาจะต้องผ่านกระบวนการอดทน ใครต้องการที่จะได้รับปัจจัยยังชีพจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะต้อง ตื่นตัวเขาจะต้องตื่นรู้เขาจะต้อง ใฝ่ ทะเยอทะยาน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ต้องการที่จะแสวงหาวิชาความรู้ใครต้องการที่จะถ่ายทอดความรู้เขาจะต้องเสียสละเวลาของเขาเสียสละทั้งร่างกายของเขาเพื่อที่จะค้นหาความรู้เพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำหรับคนที่ พยายามที่จะเก็บเกี่ยวความรู้ในเรื่องศาสนาเนี่ยเขาจะต้องอดทนอดกลั้นเสียสละมากมาย ประการต่อมาบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าซอบรุนอิลมินอาน การอดทนในเรื่องของวิชาความรู้เนี่ยมีอยู่สองด้านด้วยกันมีอยู่สองชนิดด้วยกันชนิดที่หนึ่งซอบรุนฟีตะฮัมมุลิฮิวะอักซิฮิ ประการแรกก็คือการอดทน ในการแบกรับความรู้ การอดทนในการแบกรับความรู้เมื่อเวลาเราศึกษาเนี่ยแน่นอนล่ะเราจะต้องอะไร เราจะต้อง ท่องจำหะดีษท่องจำอัลกุรอานท่องจำในสิ่งที่เรียนมา วะอักซิฮีแล้วก็นำความรู้เหล่านั้น นำความรู้เหล่านั้นเก็บเกี่ยวความรู้เหล่านั้นการเก็บเกี่ยวความรู้เนี่ยจะต้องอาศัยการท่องจำจะต้องอาศัยในเรื่องของความอดทนความเข้าใจการศึกษาในเรื่องของแต่ละศาสตร์วิชาความรู้เนี่ยจะต้องอาศัยในเรื่องของการทำความเข้าใจตีโจทย์ให้แตกการตีโจทย์ให้แตกเนี่ยจะต้องอาศัยในเรื่องของการอดทนเช่นเดียวกัน วะฮุดูริมะญาลิซินอิลมิยะฮตาจอิลาซับริน และเช่นเดียวกันในเรื่องของการ แสวงหาความรู้เนี่ยจะต้องเดินทาง จะต้องไปนั่ง วงศึกษาเขาเรียกว่ามัจลิสอันอิลมี จะต้องอาศัยความอดทนเช่นเดียวกันคนที่จะรับความรู้เนี่ยบางครั้งจะต้องอะไรจะต้องฟังคณาจารย์ ถ่ายทอดความรู้บางครั้งต้องใช้เวลา การที่จะเอาใจใส่ให้สิทธิกับคนที่แสวงหาความรู้คนที่ถ่ายทอดความรู้เราก็จะต้อง ให้มารยาทให้สิทธิแก่พวกเขาจะต้องอาศัยอะไรจะต้องอาศัยความอดทนเช่นเดียวกันประการต่อมาในชนิดที่สองซอบรุนฟีอาดาอิฮิวะบัสซิฮิวะตับลีกิฮิอิลาอะฮลิฮิ ชนิดที่สองนั่นก็คือการอดทนในการเสียสละถ่ายทอดความรู้ ในการเผยแผ่ในการกระจายความรู้ไปยังกลุ่มเป้าหมายต่างๆวันยูลูสลินมุตะอัลลิมีนและการนั่ง เพื่อที่จะให้ความรู้แก่ผู้ที่จะมารับความรู้ สิ่งเหล่านี้มันจะต้องอาศัยในเรื่องของความอดทนเช่นเดียวกัน การที่จะให้ความรู้ให้เขาได้เข้าใจในสิ่งที่ตนเองนั้นสอนเป็นสิ่งที่ยากมากจะต้องอาศัยในเรื่องของความอดทนเช่นเดียวกัน และการเผื่อวะฮติมาลุซัลลาติฮิมยะฮตาจูอิลาซับรินการเผื่อกลุ่มเป้าหมายหรือนักเรียนที่เขาสะดุดหกล้มสิ่งเหล่านี้ก็จำเป็นอย่างยิ่งบางครั้งเนี่ย คนที่ถ่ายทอดความรู้เขาต้องเผชิญกับ ลูกศิษย์ลูกหามากมาย ต่างคนต่างมีปัญหาไม่เหมือนกัน บางครั้งเราจะต้องอะไรจะต้องเผชิญ กับรูปแบบต่างๆของผู้ที่ รับความรู้นักเรียนเนี่ยบางคนอาจจะขยันบ้างบางคนอาจจะขี้เกียจบ้างบางคนอาจจะมีภาระ มีวิกฤตของตนเองไม่เหมือนกัน บางคนแสวงหาความรู้แต่ในตรงกันข้ามเขาประสบปัญหาทางบ้านอย่างนี้เนี่ยสำหรับผู้ที่ถ่ายทอดความรู้บางครั้งเขาจะต้องแก้ปัญหาเหล่านี้ จะต้องอาศัยในเรื่องของความอดทนเช่นเดียวกัน ดังนั้นการอดทนในเรื่องของ ความรู้เนี่ย มันถือเป็นคุณลักษณะหนึ่งที่ ทั้งผู้ถ่ายทอดความรู้และผู้รับความรู้จะต้องมีความอดทน มีความอดทน มีความอดทน การอดทนนั้น จะได้มา ก็จะต้องอาศัยในเรื่องของการฝึกฝน การฝึกฝน บางคนอาจจะ ไม่สามารถที่จะแบกรับความรู้ในช่วงเวลาหนึ่งได้ เพราะเนื่องจากว่าจะต้องอาศัยความอดทน บางคนอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในช่วงเวลาที่เขาศึกษาหาวิชาความรู้ บางคนอาจจะทะเลถลายบ้างในเรื่องของวิชาความรู้ ไม่ใช่ทุกศาสตร์ความรู้เขาจะ ได้ประโยชน์จากผู้ที่ถ่ายทอดความรู้ เพราะบางครั้ง การรับความรู้เนี่ยถ้าหากว่ารับเกินขนาด มันก็จะเป็นเหมือนกับ feedback กลับมาสู่ผู้ที่รับความรู้ ดังนั้นจะต้องศึกษาความรู้ เหมือน ตอนที่8ที่ผมนั้นได้นำเสนอนั่นก็คือการศึกษาหาวิชาความรู้เนี่ยจะต้องเป็นขั้นเป็นตอน ต้องใช้เวลาอย่ารีบร้อน บางคนเนี่ยรีบร้อนจนเกินไป ต้องการที่จะ ถ่ายทอดความรู้ บางคนเนี่ยกว่าที่จะถ่ายทอดความรู้เนี่ยเขาจะต้องศึกษาเป็นแรมปี บางคน10ปี15ปี บางคน6ปี7ปี8ปี9ปี แล้วแต่ ดังนั้นเนี่ย บางคนเนี่ยศึกษาแค่ปีเดียว2ปีต้องการที่จะอะไรต้องการที่จะถ่ายทอดความรู้ต้องการที่จะให้ความรู้แก่ผู้คนเนี่ยบางครั้งอาจจะเลือกในการถ่ายทอดความรู้ที่ลึก จนเขาเองเนี่ยบางครั้งไม่เหมาะในการพูดในประเด็นเหล่านั้น บางประเด็นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ไม่ใช่ทุกประเด็นเราจะต้องอะไรถ่ายทอด บางครั้งจะต้องดูบริบทต่างๆมากมาย บางครั้งอาจจะทัวร์ลงบ้าง หากเรา นำประเด็นต่างๆที่มันเป็นที่สนใจของสังคมโดยที่ในช่วงเวลาเหล่านั้นมันไม่เหมาะในการเผยแพร่ความรู้ ด้วยเหตุนี้กลุ่มเป้าหมายที่เราจะ ถ่ายทอดความรู้และกลุ่มเป้าหมายที่เรานั้นรับความรู้จะต้องรู้ว่า ศักยภาพของบุคคลเหล่านั้นมีมากน้อยเพียงใดโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ได้รับความรู้ผู้ที่รับความรู้ เราจะต้องรู้ศักยภาพของเขาและคนที่ถ่ายทอดความรู้ก็เช่นเดียวกันเขาจะต้องรู้ลิมิตของตัวเองรู้ขอบเขตของตัวเองว่าประเด็นใดสมควรที่จะพูดประเด็นใดสมควรที่จะนิ่งเพราะ มีหลายประเด็นมากที่บรรดานักวิชาการเนี่ยไม่กล้าที่จะถ่ายทอดความรู้ เพราะหากถ่ายทอดความรู้ไปแล้ว คนที่รับฟังอาจจะไม่ถึงขั้น หรือไม่ก็สติปัญญานั้นอาจจะไปไม่ถึงจนทำให้ หลักการของอัลลอฮ์ คำพูดของอัลลอฮ์แบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกปฏิเสธ ทั้งที่สิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่เป็นความจริง ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นคำพูดของท่านอาลีอิบนีอบีตอลิบ คืออย่าพูดในสิ่งที่สติปัญญาของมนุษย์นั้นไปไม่ถึง และมีคำพูดของบรรดาซะลัฟก็บอกว่าอัรร็อบบานีคนที่ถ่ายทอดความรู้ก็คือคนที่อยู่ร็อบบินนาสะบิซิกอรินอิลมิกับละกิบาริฮิ คนที่จะเป็นครูจริงๆครูที่ถ่ายทอดความรู้จากอะไร จากบทบัญญัติของอัลลอฮ์เนี่ยคือคนที่อบรมคนที่ถ่ายทอดความรู้คนที่ให้ความรู้แก่มนุษย์เนี่ยด้วยกับความรู้ที่เป็นขั้นเป็นตอนจากความรู้เล็กๆจนกระทั่งถึงความรู้ที่ใหญ่ๆบางครั้งอาจจะแปลกบ้าง สำหรับคนที่รับความรู้เขาว่าทำไมอาจารย์ไม่ถ่ายทอดความรู้ให้หมดเปลือก บางครั้งอาจจะมองว่าผู้ที่ถ่ายทอดความรู้อาจจะกักความรู้ที่จริงไม่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าเราศึกษาในเรื่องของ เขาเรียกว่าจรรยาบรรณของคนที่ถ่ายทอดความรู้เนี่ยเขาจะมีจรรยาบรรณของคนที่ถ่ายทอดความรู้จรรยาบรรณของคนที่ทำงานศาสนาเนี่ยมันจะมีขั้นมีขั้นตอนในการถ่ายทอดความรู้มีระดับขั้นเหมือนกับการละหมาด การละหมาดเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตอนไหน เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มตั้งแต่ชูรูตุสศอลาห์ให้เรานั้นคำนึงถึงเงื่อนไขของการละหมาดให้เรานั้นคำนึงถึงอัรกานุสศอลาห์ให้เรานั้นคำนึงถึงสิ่งที่จำเป็นในเรื่องของการละหมาด ในเรื่องของสิ่งที่ส่งเสริมในเรื่องของการละหมาดสิ่งเหล่านี้มันเป็นขั้นเป็นตอนไม่ใช่มาปุ๊บละหมาดเลยไม่ได้ เราจะต้องคำนึงถึงชูรูตุสศอลาห์จะต้องคำนึงถึงการทำความสะอาดการอาบน้ำละหมาดจะต้องรู้ถึงทิศกิบลาห์จะต้อง ชำระล้างสิ่งสกปรกต่างๆ ทั้งร่างกายทั้งสถานที่ละหมาดสิ่งเหล่านี้มันก็คือชูรูตุสศอลาห์ ดังนั้น แต่ละ ศาสตร์ความรู้แต่ละบทบัญญัติเนี่ยมันจะมีขั้นมีตอน เป็นขั้นเป็นตอนของมันด้วยเหตุนี้ไม่แปลกว่าในเรื่องของการแสวงหาความรู้ก็เช่นเดียวกันมันจะต้องมีขั้น มีขั้นตอนของมันและขั้นตอนเหล่านี้จะต้องอาศัยความอดทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแสวงหาความรู้การถ่ายทอดความรู้จะต้องอาศัยในเรื่องของ ความอดทนก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในตอนที่9ในเรื่องของอัศศอบรูฟินอิลมิตะฮัมมุลันวะอะดาอัน การ อดทนในการแสวงหาความรู้ของ สาระประโยชน์จากหนังสือตะซีมุนอินของท่านเชคซอเลห์บินอับดุลละห์อันอุซัยมีฮะฟิซะฮุลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ค่อยต่อใน ตอนที่10ด้วยการนำหนังสือการเทิดทูนความรู้ก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์